สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ YouTube พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ วันนี้พี่พลอยจะมา โอ้ย เมื่อวานไปซื้อมะม่วงมาเนาะ ลูกใหญ่มากเมื่อวานนะคะ ลูกใหญ่มากเลยมะม่วงนะคะ ซื้อมา4ลูกนะคะ <laughs> บอกว่าป้าว่าเอาแค่3ลูกพอ ป้าบอกว่าเอาไปเลยแถมให้ลูกหนึ่ง สงสัยแถมลูกนี้ แถมลูกนี้มาสงสัยหล่นแน่ๆ แล้วก็ถึงได้แถมให้ พี่พลอยบอกว่าพี่พลอยอยากได้ลูกอย่างนี้ เอาแค่2ลูกพอ อย่างเงี้ยลูกเหลืองๆอย่างเงี้ยลูกนี้ไม่เอา แล้วทีนี้ก็เอามาให้ทั้งหมดอะ <laughs> 4ลูก <laughs> ไม่เป็นไร ลูกใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆนะคะเนี่ยมะม่วงแอปเปิลเนาะ ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวพี่พลอย แต่พี่พลอยว่ามะม่วงอันเนี้ยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ว่าพี่พลอยก็ชอบนะ เพราะว่าพี่พลอยว่ามันเป็นแบบมะม่วงที่ว่า มันก็ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่อร่อยหรอก แต่ว่าพี่พลอยก็จะมาปอกเนาะ มาปอกใส่ซุปเปอร์แวร์ไป โอ้ย จะได้กินไหมเนี่ย จะได้กินไหมเนาะ แต่ก็ปอกเนี้ย ปอกไว้เนาะ ปอกเอาไว้กิน ปอกใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้ เพื่อนนะคะ เพราะว่าพี่พลอยชอบทานอย่างนี้ เดี๋ยวพี่พลอยจะปอกใส่ซุปเปอร์แวร์อันนี้ไว้นะคะ ค่ะ มาปอกด้วยกันนะคะ ลูกมันใหญ่เนาะ พี่พลอยชอบนะ ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่ค่อยอร่อยหรอกมะม่วงแบบนี้ พี่พลอยรู้ เพราะว่าพี่พลอยที่บ้านพี่พลอยมีสมัยก่อน มะม่วงแบบนี้ไม่อร่อย แต่ว่า นานๆทานทีก็ได้ เพราะลูกมันน่าทานเนาะ 4ลูกนี้100ตกก็ถ้าตกเป็นเงินก็ลูกละ25 บาท <laughs> ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่า แพงหรือถูกก็ไม่รู้ อันนี้มันแบบว่าสอยจากต้นเลยนะคะ ไม่ได้ไปซื้อตลาด ว่าพี่พลอยเมื่อวานนี้พี่พลอยไปถ่ายวิดีโอ <laughs> แล้วพี่พลอยก็เลยบอกว่าป้าเอาให้หนูหน่อย เอาให้หนูแค่2ลูก เอาลูกนี้นะ ลูกเหลืองๆนี่นะ อะไรเงี้ย แกก็เลยเอามาให้4ลูก ลูกนี้ไม่เหลืองอะ ลูกนี้เป็นยังเขียวอยู่เลยนะ เนี่ยเขียวอยู่เลย แต่ก็ลูกใหญ่ ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงก็ได้พี่พลอย <laughs> พี่พลอยชอบทานมะม่วงอยู่แล้ว เพราะและอีกอย่างพี่พลอยไม่ค่อยชอบว่าถ้าแบบสุกมากๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับสุขภาพพี่พลอย <laughs> เอาแบบนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าพี่พลอยจะปอกถูกหรือเปล่าเนาะ พลอยก็จะทำแบบนี้เนาะ แบบว่าบางทีพี่พลอยก็ไม่ค่อยว่า พี่พลอยเป็นคนที่ว่าไม่สมัยก่อนไม่ค่อยได้ทำอะไร ว่าทำแต่งาน สมัยก่อนนะพี่พลอยจะเป็นคนที่ว่าทำงานอย่างเดียว เรื่องกับข้าวกับปลาเนี่ยพี่พลอยไม่เก่งเลย เรื่องนี้พี่พลอยบอกตรงเลย เรื่องในครัวเนี่ยพี่พลอยไม่เก่งเลย พี่พลอยจะเป็นคนที่ว่าทำงานอย่างเดียว เช้ามาก็ทำงานแล้วกว่าจะเข้าบ้านก็3ทุ่ม4ทุ่ม 9โมงเช้า 8โมงนี่ก็ออกละบางที แบบงานของพี่พลอยเนาะ พี่พลอยเป็นช่างเนาะ ช่างทำผมสมัยก่อนนะ ทำตั้งแต่อายุน้อยๆ <laughs> แล้วพี่พลอยก็เพิ่งมาหยุดทำตอนที่ว่าช่วงที่ว่า มีโรคระบาดเนี่ยเนาะ พี่พลอยก็เพิ่งมาเลิกทำได้ ประมาณ2 ปี 2 ปีกว่า 3 ปีเนี่ยพี่พลอยก็หยุดทำ ตอนนี้ก็อยู่ว่างๆก็ไม่ได้ทำอะไร <laughs> นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะมาปอกเนาะ เดี๋ยวพี่พลอยจะลองชิมด้วยว่ามันเป็นยังไง มันเปรี้ยวไหม มันก็อร่อยอะถามว่าอร่อยไหมพี่พลอยก็โอเคนะเพราะรสนี้พี่พลอยก็ชอบอยู่แล้ว อร่อยใช้ได้ <laughs> แล้วพี่พลอยก็จะหั่น แล้วเดี๋ยวพี่พลอยก็จะเอาใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้ ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมแน่นอนนะคะ พี่พลอยอาจจะมาทำไม่สวยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรทำทานเอง <laughs> ทำทานเองเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมพี่พลอยไม่ลืมนะคะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าอันไหนไม่ดีก็บอกมาได้นะคะเดี๋ยวพี่พลอยจะได้ไปพัฒนาช่องนะคะ <laughs> อร่อยแน่นอนแต่ว่ามันจะเป็นเอ๊ะทำไมมันอยู่บนต้นมันยังมันช้ำๆอ่ะพี่พลอยไม่ค่อยเข้าใจ ไม่เป็นไรเราก็เลือกเอาได้ถ้าอันไหนไม่ดีเราก็เอาออก <laughs> แล้วพี่พลอยชอบ พี่พลอยจะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าถ้าซื้อมาแล้วพี่พลอยก็จะเอามาหั่นใส่ Tupperware ไว้ แล้วก็ใส่ตู้เย็น เราอยากทานตอนไหนเราก็เอาออกมาเนาะนี่อีก3ลูกนี่อีกเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยทยอย <laughs> ค่ะนะคะนั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวทานด้วยกันกับพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า เยอะเลย <laughs>